สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่องนะครับ ข้อเสียนะครับ ของ MU57 นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับตระกูล MU นะครับ ก็ลอง ดูนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้ดูนะครับ ว่า ข้อเสียอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ครับ จะพามาดูนะครับ หลักเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่มีที่อัดเจลบีนะครับ ข้อเสียเลยนะครับ หลวมแล้วนะครับ นี่ก็ วันไหนหยุดงานก็จะถอดนะครับ ถอดไป ใส่หัวอัดเจลบีนะครับ ครับ สองครับ นี่ครับ MU นะครับ ดีครับ นี่ก็ของเดิมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ใครที่ยังไม่มีครับก็ซื้อมาใส่นะครับ ก็ เราก็จะขับสบายนะครับ ครับดูอีกนะครับ ผ่านของ70นะครับ นี่ใบ26เลยนะครับของ70ครับ ครับ ไม่ทราบว่า คันอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ นี่ครับอีกจุดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตาไก่นะครับ เห็นนะครับติดนะครับ ติดเสื้อนะครับ เฟืองท้ายนะครับ ข้างนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ก็ พรุ่งนี้ก็ผมก็จะจอดแล้วครับ จอด ไปย้ายนะครับย้าย แกนตัวนี้นะครับให้ขยับมาข้างหลังนิดนึงนะครับ ข้างนี้ยิ่งเป็นหนักครับ ดูครับ นี่ครับเป็นรอยแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเป็นรอยแล้วนะครับเสื้อเป็นรอยแล้วครับ หลวมแล้วครับ ก็จะมาพูด ข้างนี้ยิ่งเป็นหนักนะครับ แล้วทำไมไม่เปลี่ยนตาไก่นะครับ ก็ ถ้าเปลี่ยนตาไก่ไปมันก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตาไก่ยังไม่หมดนะครับ แล้วก็ ตัดปัญหาเลยนะครับ ผมก็พรุ่งนี้ผมก็จะจอดรถแล้วครับ เอาไปย้ายรูตรงนี้นะครับ ขยับมาข้างหลังนะครับ ประมาณ เซนหนึ่งนะครับ ก็พอแล้วครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ อีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับ เวลาเราถอยเนี่ยครับ หางจะเด้งดีนะครับ หางนี่จะขย่มดีเลยนะครับ สำหรับผมนะครับ ข้อเสียนะครับ หางเนี่ย จะโดนคลื่นไม่ได้นะครับ เอาแต่จะอยากจะขย่มอย่างเดียวเลยนะครับ ผานนี่ก็ผมซื้อมือสองมานะครับ 30,000 ครับ คุ้มไหมครับนี่ 30,000 นี่ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ใช้งานอย่างเดียวครับ บางคนก็บอกว่าเกินแรงรถไหมนะครับ เพราะว่าไม่เกินนะครับ บางคนทำไมบอกว่าไม่ใส่ ใบ24นะครับ เพราะว่าแถวผมนะครับ ดินแข็งมากนะครับ ขนาดผานหนักยังไม่อยากจะลงเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับอะไรเนี่ย แถวผมจะงานอย่างนี้เยอะนะครับ เห็นไหมครับ ใช่หมดเลยนะครับ นี่ก็ผมก็จะขึ้นคันนานะครับ เจ้าของนาบอกว่าคันใหญ่ไม่เป็นไร ขอให้นาลึกๆนะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่ไหมครับ สูงก็ประมาณ 1.30 เมตรนะครับ ข้างล่างก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ 11,000 ครับ นะครับต้องให้นะครับ จะพาดูนะครับ ไม่ออกเลยครับ ตรงนี้ครับ ไม่สวยเลยครับให้นะครับ ไม่สวยยังไงนะครับ ดูสิครับ อะไรนะครับนี่มีแต่หินนะครับ ตรงนี้ เจ้าของนาบอกว่าไม่เป็นไรครับ เอาที่ทำได้นะครับ นี่ก็4 เมตรครับ คันแทครับ4 เมตร ทำให้เหมือนสระนะครับ เห็นไหมครับอ้อมนู่นเลยนะครับ นี่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาพูดเรื่องข้อเสียนะครับ อีกอย่างนะครับ ข้อเสียอีกอย่าง นี่ครับ คานใบมีดนะครับ เล็กไปนะครับ นี่ครับสำหรับผมนะครับ นี่คานใบมีดนี่ก็เล็กไปครับ แล้วก็ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าทำเหมือน70จะดีมากเลยนะครับ ให้มีน็อตขันอยู่ตรงนี้นะครับ จะดีมากที่สุดนะครับ ข้อเสียนะครับ ข้อเสีย นี่ก็ ส่วนตัวผมนะครับ ข้อเสียเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าแรงไหมครับ ผมเดิมๆนะครับ ผมไม่ได้แต่งอะไรนะครับ เนี่ยครับ แต่งก็แต่งไอ้นี่ครับ มีประโยชน์มากนะครับ ไอ้นี่ เดิมๆครับ ไม่มีเงินแต่งนะครับ เหมือนคนอื่นเขานะครับ แล้วก็ ข้อเสียอีกนะครับ ยางครับ นี่ครับ สำหรับผมนะครับ เห็นไหมครับ มันอ้วนไปนะครับ ตรงนี้ครับ มันใหญ่ไปนะครับ ถ้าได้เพียงล้อนี่นะครับ เพียงดอกนะครับ มันจะดีนะครับ ดียังไงนะครับ เวลาเราไถผานหกนะครับ มันยังไงล่ะครับ มันไม่ จำขนาดเท่าไหร่นะครับ มันจะพอดีเลยนะครับ ถ้าใครที่ชอบพอดีนะครับ มันจะไม่กินคันนาเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ข้อเสียส่วนตัวของผมนะครับ ล้อหน้าเช่นกันนะครับ มานะครับ จะพาพูดเรื่องข้อเสียเลยนะครับ นี่ครับ ดูกระทะดิครับ มันดูกระทะนะครับ เพียงกับยางเลยนะครับ เวลาเราปีนหินหรือปีนอะไรปีนตอนะครับ มันจะแทงกระทะนะครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ เราไม่รู้นะครับว่ามันปีนตอนไหนนะครับ ถ้าทำเหมือน 70ดีนะครับ บั๊มเข้าไปอีกนิดนะครับ นี่ครับ ถ้าทำเหมือนยางหลังนะครับล้อหน้านะครับ จะดีมากนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าทำบั๊มเขาอย่างนี้จะดีครับ มีอะไรอีกบ้างข้อเสียนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ข้อเสียนะครับ ส่วนตัวของผมนะครับ ข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ